สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเข้าเกมก่อนนะครับ อ่าไม่ใช่เข้าเกม เข้าในหน้าของที่จะเป็นเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเกมครับอ่าแป๊บหนึ่งนะครับโอเค เดี๋ยว กลับมาดูหน้าอย่างเป็นทางการของเขานะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดไปในนั้นก่อน อ่า พรีวิว ก็เอาออกโอเคครับ นี่ ปิดหน้าต่างครับ วันนี้เกม Uncharted Waters Origin มีการปรับปรุงระบบครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ก็น่าจะเสร็จสิ้นกันแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้เข้าไปดูในตัวเกม แต่ว่ามารีวิวให้ท่านผู้ชมชมก่อนนะครับว่าเกมมีการอัปเดตอะไรบ้าง เพิ่มตัวละครใหม่นะครับ นี่ Playmate Playmate นะครับ จ่ายตังจ่ายตังซันฮีนะครับ นี่ โอ้ น่ารักจังเลย <laughs> สายค้าขายนี่ เทรดเออ เดี๋ยวมีรายละเอียดยังไงผมมารีวิวเพิ่มเติมในตัวละครนะครับ สายค้าขายภาษาจีนภาษามาเลเลเวลสาม ภาษาจีนเลเวลห้า ภาษามาเลเลเวลสาม อ่า ขายปศุสัตว์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงของการฤดูลงทุนที่ต้องขายพวกปศุสัตว์นะยีราฟนี่แหละนะตัวยีราฟที่เราเอาจากการแลกเปลี่ยนสินค้าที่แอฟริกานะครับ เอามาขาย อ่า นี่ก็กะกะไอคนที่ทำเอ่อทำคะแนนจากการขายนี่เยอะๆก็ต้องมาใช้ตัวละครนี้นะ จะได้ช่วยให้เพิ่มราคาสินค้าพวก living stock นะครับ ประสบการณ์เอ่อ expertise ที่ความสามารถด้านการซื้อ purchasing อ่าก็จะเป็น common contract นะครับ อ่า เราผ่านไปนะครับ เราต้องจ่ายตังค์เท่านั้นถึงจะได้ อีกคนนึงครับ โอ้ <laughs> กะขายเองแล้วเนี่ย อ่า ดิมฮาว เออ ดิมฮาวา <laughs> ดิมฮาว ค้าขายเหมือนกันครับ ภาษาจีนเลเวลห้า ภาษาเมืองอยุธยาเลเวลสาม เมืองอยุธยาเมื่อไหร่จะมีตัวละครเป็นอยุธยาจริงๆครับนี่ เออ <laughs> จริงๆ น่าจะมีสักหน่อยนะ เทคไทครับ อืม ขายพวกเส้นใยนะครับ เซลล์นะครับ ความสามารถในด้านการการขายครับ common contact นะครับ เมืองเราต้องซื้อเท่านั้นนะครับ ตัวละครสองคนเมื่อกี้ แล้วก็เป็น maid ที่เป็นพนักงานสาวครับ free maid ก็คือเราสามารถได้จากการสร้างความสัมพันธ์กับน้องพนักงานที่อยู่ในโรงแรมนะครับ นี่ก็คนนี้น่าอยู่แอฟริกานะ ลูลูดู <laughs> ลูโด ภาษาภาษาบาตูภาษาฮาวายอ่าเมืองเคปทาวน์ใช่ ด้านผจญภัยนะครับ แล้วก็เชี่ยวชาญด้านนักชีววิทยานะครับ ธรรมชาติน้องคนนี้ อยู่ที่เมืองตูนิสนี่นะอ่าพื้นๆมากเลยไม่ยอมทำเสื้อผ้าให้สวยๆหน่อยเนี่ยน้อง น่าสงสารมากเลยน้องคนนี้ภาษาอาหรับิกเลเวลห้าภาษาตุรกีเลเวลสาม เอ่อสายผจญภัยเหมือนกันครับเมืองตูนิสนะครับอืม แล้วก็เพิ่มเสียงของ ภาษาเกาหลีเท่านั้นนะครับอืมเสียงพนักงาน มีกิจกรรมเข้ามาครับ ผมจะบอกว่ากิจกรรมที่ว่าแรกเอ่ยทำเป็น กระต่ายพระจันทร์ขนมอะไรพวกนั้นอ่ะผมไม่ได้แตะต้องไม่ได้ทำอะไรเลยทิ้งไปเลยเนี่ย ผมมายุ่งยากเราต้องไปแลกของแลกอะไรแต่ถ้าบางคนทำได้ก็ดีนะ ผมไม่ได้ไอเทมตรงนั้นเลยครับเอที่จะไปแลกขนมวัดพระจันทร์อะไรนั่นน่ะ เอาตามที่เขาแจกแจกมาแล้วก็ต้องไปสร้างสร้างเป็นเอ่ออาหารอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ผมไม่ได้ทำเลยไม่ได้แตะต้องเลยทิ้งไปเลย มันยุ่งยากเกินอ่ะชอบชอบทำอะไรแบบนี้นะเกม ก็บ่นบ่นให้ฟังครับอ่านี่มาฮาโลวีนน่าจะง่ายๆนะ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเดือนตุลาคมนะครับหลังปรับปรุงระบบสิ้นสุดวันที่สิบแปดพฤศจิกายนครับอืม เอาอีกแล้วต้องมาผลิตอีกแล้วเนี่ยเอา มาผลิตมาลงหล่อมาสูตร กิจกรรมทำขาตั้งเทียนลายฟักทองตะกร้าลายฟักทองจะเพิ่มกรอบลายฟักทองขึ้นมาด้วย อะไรเนี่ย เกมเขาไม่รู้ตัวหรือว่าตรงนี้มัน มีคนทำมากทำน้อย สร้างอะไรที่มันยุ่งยากเนี่ยอยากให้คนเล่นหรืออยากจะไล่ให้คนไม่เล่น <laughs> ผมเรา ตามใจตัวเองจริงๆเลยนะครับเกมเนี้ยไม่ไม่รู้อะไร ไม่รู้เรื่องเลย เอาให้เราไปทำอะไรอีกแล้วเนี่ย เขาไม่ให้ง่ายๆให้เราไปสร้างกิจกรรมทำอะไรขึ้นมา อ่า เราต้องมีการผลิตที่โรงครัวมีสูตรอาหารนะครับซุปฟักทองเออ ก็ต้องต้องมีสินค้าแลกเปลี่ยนสามารถขายได้ราคาสูงด้วยจำกัดบางเมือง สินค้าบางตัว อยู่ในอะไรนะ Heavy Pumpkin ด้วยเหรอเพิ่ม ฟักทองหนักๆแล้วเพิ่มศัตรูเรือผีฮาโลวีนในอีเวนต์จำกัดบางภูมิภาค อ่า Elite Halloween Ghost Ship นะครับปรากฏอยู่ต้องไปตามหาอีก ดูรายละเอียดที่จะประกาศต่อไปนะเออ อู้เอาละมาการต่อสู้ ประภาคารล้างก็จะ ปรับปรุงในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับใครไม่ได้สู้ก็สู้ไปนะครับ จนถึงเลเวลสูงสุดที่เราสามารถสู้ได้นะเออแล้วก็จะเริ่มเริ่มใหม่ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจนถึงสามสิบพฤศจิกายนนะครับ โอเค เพิ่ม quest หายากนะครับ หาทองคำไอโดราโดเหรอเกาะสร้างสรรค์อะไรเนี่ยนักบวชผู้โดดเดี่ยว อะไรเนี่ยเราต้องไปตามทำ quest นะครับ อันนี้พอเดงพอยังชั่วหน่อยนะเรามีเวลาเราก็มีโอกาสรับ quest รับอะไร ตามเมืองที่เขาปรากฏให้ทำ quest หายากนะครับ แต่บาง quest นี้จะต้องทำการดำเนินการให้เสร็จสิ้น ในระดับภูมิภาคต่างๆแล้วก็ถึงจะยอมรับคำขอในอนาคตจะถูกเพิ่มเติม ถอดรหัสนะครับโอ้ เบาะแสในการถอดรหัสโอ้เราต้องทำ quest พวกนี้ก่อนด้วยนะครับ limit quest limit request เนี่ยอ่าวละ ผมไม่พูดรายละเอียดนะครับต้องต้องไปเจอในตัวเกมแล้วก็ไปลองทำดูนะครับอืม สล็อตขยายสล็อตขึ้นมามันควรจะทำตั้งนานแล้วครับมันปวดหัวปวดหัวมากเลยบางที เราขุดของขุดอะไรเอาเต็มเต็มแล้วก็ เราทำของเราคาบของขึ้นมามันก็เต็มมาตีตีผู้โจรสลัดได้ของอะไรก็เต็ม เราต้องไปทำการเพิ่มเนี่ยอันนี้ ควรจะเพิ่มได้ตั้งนานแล้วนะเออมาเพิ่มของให้นะเพิ่มช่องให้ ขยายช่องให้นะครับ แล้วก็มีใช้ red gem ขยายช่องด้วยเอ้าต้องเสีย red gem อีก เอ้าเดี๋ยวไปดูอีกทีนะ ว่าจะทำให้เราได้แค่ไหนเพิ่มช่องสล็อตเนี่ย เพิ่มขีดจำกัดในการ stat สำหรับเครื่องมือสิ้นเปลืองบางประเภท เต็มที่ได้ หนึ่งพัน ก็เพิ่มเป็น เก้าพันเก้า เก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าพัน เออ การ combine นะครับการอยู่ใน กิลนะ รวบรวมของได้ รวดเร็ว รวมชิ้นส่วนนะครับหลายๆอย่าง เราต้องไปดูที่เขาปรับปรุงขึ้นมานะครับผมข้ามนะครับเราไปดูในกิลเขามีการปรับปรุงขึ้นมา เราได้ได้ดีขึ้นมาไหม ในตลาดนะครับเริ่มเพิ่มวัสดุเกรดยี่สิบห้าในรางวัลคะแนนการค้าเอาละดี แต่ว่าเราต้องทำเลเวลถึง เก้าสิบแปดนะครับถึงจะได้ชิ้นส่วนเรือเกรดยี่สิบสี่นะครับ เลเวลเก้าสิบเก้าขึ้นไปครับถึงจะได้เกรดยี่สิบห้าอุปกรณ์ต่อเรือนะครับ แต่ช้าแต่มันต้องมีใบคำขอด้วยนะครับนี่มันมันมันเป็นแบบเนี้ย สร้างความยุ่งยาก เราได้อุปกรณ์ก็จริงแต่เราต้องมีใบคำขอต่อเรือนะครับ อืมเอาแล้วใบคำขอต่อเรือได้ยังไงก็ต้องไป หามาจากการตีพวกโจรสลัดที่เราตีไม่ได้ง่ายๆนะมันยากมากเลย แล้วก็ไปขุดของที่ยากมากเหมือนกันผม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในการ ขุดของพวกนั้นเนี่ย คือศูนย์เปล่าอ่ะไม่ไม่มีทางได้เลยล่ะ แต่ว่า ผมผมหวังว่าเกมมันจะแจกใบคำขอมาให้เราต่อนะ ไม่งั้นเราต่อเรือไม่ได้นะครับมีอุปกรณ์ต่อเรือก็จริงแต่ไม่มีใบคำขอก็ต่อไม่ได้นะครับเกรดยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เอาละครับ ก็ ในส่วนของการเพิ่มเกรด ยี่สิบสี่ Material อุปกรณ์ลงไปใน อู่ต่อเรือนะครับ บางที่นะตามเมืองนี้เลยครับ เมืองที่เขาให้มานะครับ เมือง เฉียนโจวเมืองออสโล เมืองรุนดา เมืองฮอนบอดเมือง คันทาก้านะครับนี่ เพิ่มไอเทมวัสดุเกรด ยี่สิบห้า ในตลาดมืดนะครับผมไม่พูดนะครับ ต้องไปดูเอาว่าเมืองต่างๆมีอะไรบ้าง ในพระราชวังครับเพสอ่า palace อ่า ก็จะมี อุปกรณ์ต่อเรือระดับ ยี่สิบสี่ เพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นรางวัลก็ไม่ต่อกันแล้ว ถ้าจะถ้าจะต่อ ยี่สิบห้า ก็เอา ยี่สิบห้า ให้ซี เพิ่ม expend expended ขยายขีดสูงสุดค่าธรรมเนียมรายการ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ อ่า Improve bug นะครับ ปรับปรุงแก้ปัญหาบั๊ก quest บาง quest มีปัญหานะครับ ปรับปรุงหน่วยความจำระหว่างดินแดน แก้ไขปัญหาเอฟเฟกต์การสังเกตการ แก้ไขปัญหาอะไรเราเราข้ามไปเนาะเออมันไม่เป็นอะไรนะ ที่เขาแก้ไขเอาแล้วครับมาส่วนสำคัญ เราใส่รหัสคูปองโค้ดนะครับ pumpkin สองห้านะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ อ่าก็เข้าไปใน register ไปลงทะเบียนนะครับ ในคูปอง อ่าในหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ เดี๋ยวผมเคยให้ไปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็เข้าไปใส่รหัส pumpkin ตัวพิมพ์ใหญ่สองห้านะครับ ตารางการปรับปรุงอาจมีการเปลี่ยนแปลงอขอบคุณครับ ก็อัปเดตนะครับเอาเกมมีการปรับปรุงแบบนี้แหละ โอ้ เอาอีกแล้วเนี่ย นะมาสร้างของสร้างอะไรอีกแล้วเนี่ย แต่ว่าตัวละครมันก็อย่างที่บอกนะครับ มันเฟ้อแล้วครับมันมันไม่ได้อะไรมา แนวเน้นการค้าก็คือคนที่มีกำลังไปซื้อนั่นเนี่ย play playmate นะต้องจ่ายตังค์เท่านั้นนะครับ อืม ก็หวังว่าเกมจะมีทิศทางที่ น่าเล่นให้มันง่ายแล้วก็ อะไรสนุกสนุกที่ น่าตื่นเต้นน่าสนใจมากกว่านี้นะกิจกรรมอะไร ไม่ค่อยอันนั้นเลย ไม่ป๋าป๋าหน่อยนะเออไม่นั้นเลย อยากให้เขาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคนจะได้มาเล่นไม่ใช่ว่าหายไปหายไป โอเคครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ ถ้ายังไงมีโอกาสที่จะพูดจากันผมก็จะมารายงานกันต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ